พี่ครับพี่ครับรีวิวรถ Sheriff หน่อยครับจัดไปกราบติลการแน่ตัวกับรายการไม่โก Kori FushiNo ผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถตำรวจของตำรวจ Sheriff กับในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับว่ารถตำรวจใน Sheriff มีอะไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับก็จะไปรับชมของผมผมก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้กด Subscribe นะครับทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปมากเลยอย่าลืมกดด้วยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บคันที่1 Falcon Prim e q u i ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถยนต์4ประตู4ที่นั่งอัตราเร่งแรงระดับต่ำความเร็วอยู่ที่106 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงคันที่2 Chevron Captain PPV ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถยนต์4ประตู4ที่นั่งอัตราเร่งแรงระดับต่ำความเร็วสูงสุดอยู่ที่114 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงคันที่3 Falcon Interceptor Sedan ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถยนต์4ประตู4ที่นั่งอัตราเร่งแรงระดับปานกลางความเร็วสูงสุดอยู่ที่116 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง 4 Bullhorn Prancer Pursuit ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถยนต์4ประตู4ที่นั่งอัตราเร่งแรงระดับแรงความเร็วสูงสุดอยู่ที่112 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงคันที่ 5 2011 Bluehorn Prancer Pursuit ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถยนต์4ประตู4ที่นั่งอัตราเร่งแรงระดับแรงความเร็วสูงสุดอยู่ที่123 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงคันที่6โซกปี Chevron Camion PPV ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถยนต์4ประตู4ที่นั่งอัตราเร่งแรงระดับปานกลางความเร็วสูงสุดอยู่ที่131 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถคันนี้เปลี่ยนสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์สวาดได้แต่คุณจะต้องเติมซื้อแพสสวาดก่อนจึงจะสามารถเปลี่ยนสติกเกอร์สวาดได้นะครับ7เรือยอชต์ Falcon Advanced SSV ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถยนต์4ประตู4ที่นั่งนั่งหลังกระบะไม่ได้อัตราเร่งแรงระดับปานกลางความเร็วสูงสุดอยู่ที่130 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถคันนี้เปลี่ยนสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์สวาดได้แต่คุณจะต้องเติมซื้อแพสสวาดก่อนจึงจะสามารถเปลี่ยนสติกเกอร์สวาดได้นะครับ8ขี้สวด Falcon Inceptor Utility ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถยนต์4ประตู4ที่นั่งอัตราเร่งแรงระดับแรงความเร็วสูงสุดอยู่ที่123 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง9ชอบดูกูชอบ คันที่ 9 Falcon Stallion 350 ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถสปอร์ต2ประตู2ที่นั่งอัตราเร่งแรงระดับแรงความเร็วสูงสุดอยู่ที่125 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง 10 ขมุบขมายสายขมุบขมิบ Chevron Commuter Van Helsing กว่าไม่ใช่ละลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับเป็นรถยนต์4ประตู6ที่นั่งอัตราเร่งแรงระดับปานกลางความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 84 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันนี้เปลี่ยนสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์สวาทได้ แต่คุณจะต้องเติมซื้อแพสสวาทก่อน จึงจะสามารถเปลี่ยนสติกเกอร์สวาทได้นะครับ 11 2021 Falcon Interceptor Utility ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับ เป็นรถยนต์ 4 ประตู 4 ที่นั่ง อัตราเร่งแรงระดับแรง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 128 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง 12 Chevrolet Patrol PPV ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตู 4 ที่นั่ง นั่งหลังกระบะไม่ได้ อัตราเร่งระดับแรง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 130 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง 13 Bullhorn Pueblo Pursuit ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับ เป็นรถยนต์ 4 ประตู 4 ที่นั่ง อัตราเร่งแรงระดับแรง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 130 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง 14 Bullhorn Prancer Pursuit Wide Body ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับ เป็นรถสปอร์ต 4 ประตู 4 ที่นั่ง อัตราเร่งแรงระดับแรงมาก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 136 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง 15 Chevrolet Cruze TC ลักษณะของรถคันนี้ก็ตามภาพเลยนะครับ เป็นรถสปอร์ต 2 ประตู 2 ที่นั่ง อัตราเร่งแรงระดับแรงมาก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 126 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อระวัง 1. อย่าขับรถบนถนนลูกรังในความเร็วต่ำ เพราะใต้ท้องรถจะไปติดเนินหลุม วิธีแก้รถติดเนินหลุมนะครับ คือลงจากรถและดันรถ 2. กันชนรถคันนี้มันชอบติดฟุตบาทคันสุดท้ายนะครับรถสวาทรถสวาทคันนี้คุณต้องซื้อแพสสวาทก่อนนะครับจึงจะสามารถใช้ได้นะครับ ลักษณะของรถสวาทก็ตามภาพนี้เลยนะครับ รถคันนี้มี 4 ประตู 6 ที่นั่ง มีที่เกาะรถอีก 4 จุด รถคันนี้มีอัตราเร่งแรงระดับต่ำ มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 mph หรือกิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อดีของรถสวาท 1. เจาะยางไม่แตก 2. เป็นรถที่มีความอึดมาก กันกระสุนได้ทุกรูปแบบ 3. นั่งได้หลายคน แถมเกาะรถได้ด้วย ส่วนข้อเสียก็มีอยู่ข้อเดียวนะครับ คือรถมันอืด และนี่ก็ทั้งหมดของรถตำรวจ Sheriff นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผม ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรืออยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้วยเลยนะครับ โอเค To be continued เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเนอะ